เมื่อวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายเบลเยียม ประเทศเบลเยียม ได้จัดโครงการ one day meditation ให้กับชาวท้องถิ่น เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวท้องถิ่น ได้มารู้จักศูนย์กลางกาย ศูนย์รวมแห่งความสุขและความสำเร็จทั้งมวล ซึ่งทุกคนทั่วโลกควรได้รับโอกาสอันดีนี้ โดยได้รับเกียรติจากผู้แทนวัดพระธรรมกายเบลเยียม มาแนะนำการทำสมาธิในครั้งนี้ ซึ่งชาวท้องถิ่นได้มีโอกาสสั่งสมอารมณ์สบาย ทั้ง indoor และ outdoor ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบร่มรื่นของธรรมชาติ ทำให้หลายท่านพบกับความรู้สึก peaceful อย่างแท้จริง เมื่อทุกท่านจิตใจผ่องใส ก็ได้ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ นั่นคือการถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์เพื่อฝึกการให้กับเนื้อนาบุญอันเลิศ ซึ่งหลายท่านไม่เคยเจอพระภิกษุสงฆ์มาก่อน แต่เมื่อได้มาถวายภัตตาหารก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติ อย่างความรู้สึกอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก ว่าการถวายภัตตาหารพระจะทำให้พวกเขาเกิดความรู้สึกดีเช่นนี้ จากนั้นชาวท้องถิ่นได้ลิ้มลองอาหารไทย ที่เป็นอาหารที่คนทั่วโลกให้การยอมรับว่ารสเด็ดไม่แพ้ชาติใดในโลก นอกจากนี้ยังได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ เพื่อสอบถามเกี่ยวกับความรู้ในพระพุทธศาสนา และเรื่องราวของการเจริญสมาธิภาวนา โดยพระอาจารย์ก็ได้เมตตาตอบข้อสงสัยทุกคำถาม เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา หลังจากได้ลองปฏิบัติมาก่อนหน้านี้ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันทำกิจกรรมนอกห้องปฏิบัติธรรม ด้วยการไปนั่งสมาธิตามอัธยาศัย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น เมื่อทุกท่านได้มาประสบความสุขที่แท้จริง จากการมาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ค่ะ